สวัสดีครับ ChMaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Roblox นะครับ ในเกม Mimic นะครับ มีโหมดใหม่มาก็คือมี Christmas Trials นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเล่นในโหมด Christmas Trials นะครับ โอเค พี่แม็ปซี่สร้างห้องแล้วนะครับ พี่โมเซ่เข้ามาแจวเร็วเข้ามาใน Trial มาแจมซะเร็วๆมาแจมกัน รอพี่โมเซ่อยู่นะครับ วันนี้พี่แม็ปซี่กับพี่โมเซ่เริ่มเล่นเลยค่ะ โอเค แต่ไม่รู้จะนานหรือเปล่านะพี่แม็ปซี่
ไม่น่าจะนานเท่าไหร่
ครึ่งชั่วโมงแน่เลย เพราะว่า chapter ที่ 4 ในตอนที่จบ Good Ending กับ Bad Ending นะครับ คลิปหนึ่งล่อไปประมาณ 40 นาทีนะครับ ถือว่านานพอสมควรนี่ครับ Christmas Trials โอเคไป อุ๊ย
เพลง
อะไรเนี่ย
My time.
อยู่ๆก็ให้
Before Saint Nick.
อะไรเนี่ย
ทำไมมันแปลกๆ
โหเสียงดังมากอ่ะ ไป เข้าไปเลย
เหมือนเพลงเต้นบัลเล่ต์แบบยืนยานอะแบบเสียง ยิ่งดิ่งเข้ามาลึกๆของเพลง ไม่ไหวมาก
ใช้ lantern พี่โมเซ่สว่างมาก
ใช่
<laughs> เป็น lantern คูณ2
ทำไมบ้านมันใหญ่แปลกๆ
อุ้ยมันสวยมากเลยอ่ะอุ้ยเอาตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไล่มา
บ้านก่อน
เฮ้ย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  โอ้โหเจอพี่ตุ๊กตานี้ด้วย เนี่ยพี่ตุ๊กตาคนเดิมเลยเนี่ย
mimic ใช่ไหม
พี่โมเซ่โดนปะน่ะ
อุ้ยหลบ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  เฮ้ยเราแล้วแน่เลยเสียงเพลงอย่างนี้
เข้ามาในช่องนี้ ช่องนี้พี่โมเซ่
ว้าย นึกว่าหลบหลัง
โอ้ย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  อ๋อมันเข้ามาไม่ได้ในช่องนี้ เอ้าทำไมขามันติดอยู่อย่างนั้นนะ เนี่ย โอ้สยอง เดินเสียงดังอีกแล้วเหมือนยักษ์เลย พี่เอฟซี่ขึ้นมาตรงนี้ ทางนี้ทางนี้
เรานี่ตัวเล็กมากเลยนะเนี่ย
นี่ตรงนี้มันมีช่องให้ลงไปปะ
โอเคเราแล้ว
เนี่ยมันมีให้ลงไปอะลงไปเปล่า
ไปมีหมอนข้างล่างเลยอุ้ยหมอน
เออ เอ้าเดี๋ยวก็ลงมาข้างล่างอยู่ดี เอาแล้วตกลงมันให้ทำอะไรเนี่ย
เอ้าข้างนอก แค่สำรวจบ้าน
โอ๊ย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 มันเห็นแล้ว
แล้ว
มันออกมาได้ไหมเนี่ย
แอบแอบแอบ
อ๋อมันออกมาบ้านไม่ได้ โอ๊ย
โอ้หิมะ โอ้
นี่มันอะไรเนี่ย
นี่เหมือนบ้านยักษ์อะ เฮ้ยมันออกมาได้
เว้ยแอบรอย
โอ้ยโดน
ไม่แอบหลังโต๊ะอ่ะ
อ๋อโมเสสใต้โต๊ะเหรอ
ใช่
แป๊บนึง
แอบใต้โต๊ะแล้วแอบได้ <laughs> งงแฮะ อุ้ยตัวเราเล็กมากเลยอ่ะพี่แม็ปซี่
ใช่
เหมือนเราอยู่บ้านยักษ์
เฮ้ยมีชั้นใต้ดินว้าย
เอามาแล้วมาแล้ว โอ้ยโดน ร้ายอ่ะ
เกลียดเสียงเพลงแบบนี้
อุ้ยสยอง
อยู่แล้ว โอ้ยโดนได้ไงอ่ะ พี่โกงอ่ะ
คือเกมมันให้เราทำอะไรเนี่ย ยังไม่รู้เลยเนี่ย
มันอยู่ไหนกัน
เอาซันต้าโดนจับ
เอ้าจริงๆด้วย
เนี่ย
แอบใต้โต๊ะแอบใต้โต๊ะ
Don't naughty.
โอ้ยโดนอีกแล้ว
ป้าไปล่าตัวด้วยกันนะ
ซันต้าโดนจับ
ด้วยกัน
หนูคุยกับเอลได้
ทางนี้พี่โมเซ่ พี่โมเซ่ลงมาข้างล่างนี่ นี่ไง
ว้า ยช่วยด้วย
มาหลบใต้โต๊ะพี่โมเซ่
โอ้ยตายอีกแล้ว
ถ้าหลบใต้โต๊ะแล้วมันหาเราไม่เจอใช่มันจะก้มมาไม่ได้
เขาให้เราไปหาเครื่อง
มันหนักโอ้
มันร้ายอ่ะ
เร็วหนักหน่อย
เอ้า
ตื่นเต้นหัวใจเต้นมากเลย
ลบเชือก
นี่อะไรเนี่ย มีโซ่
repair control
นี่ไงพี่โมเซ่ นี่ไงเอลอุ้ยน่าเอ็นดูอ่ะน่ารัก นี่ซันต้าโดนจับอยู่ ช่วยยังไงเนี่ย
เขาให้เราทำ object อันนั้นอะ fix center site
เออจะช่วยยังไงดีเนี่ย นึกไม่ออก เออพี่โมเซ่ซ่อนใต้นั่นแหละ
ตามฟ้าไปด้วย
โอ้ ยังไงเนี่ยงง เดี๋ยว แล้วพี่แม็ปซี่คุยกับพี่ซันต้าแล้วเขาว่าไง เอ้านี่ไงแกร็บ ให้เอาอะไรอ่ะ
ปีด้วย
เออเก็บแล้ว ก็นี่ไง control ได้แล้วซ่อนใต้เก้าอี้ ซ่อนไว้ มายัง โอเคไปละ
อ้าวเราทำได้ 33%
มันเด็กตัวเล็กๆอย่าทำเราเลย ตัวเล็กมากนะเราตัวเล็ก เอาคุยกัน
นี่มันของอะไร
เจอจนได้ ควันอะไรอ่ะ
หนูอยากได้
ว้ายโดน
อุ้ยหนูเจอเจ๊แล้วก็ว่าไงหนูเห็น้
โอ ย
เจ๊หนูรู้หนูฉลาดว่าคือเห็นหนูไม่รู้ว่าเจ๊ไปทางไหนแล้วหนูเจอคอมเจ๊หนูเห็นผีมันใกล้ๆหนูแล้วหนูรู้จากคอมเจ๊ผีมันเดินเจ๊เห็นผีแสดงว่า ผีมันอยู่ทางนั้น
ต้องแอบมันอย่างเดียวเลยนะเนี่ย
พี่ต้องไปหา control นี่ไง control
ระวังนะด้านนั้นระวัง
control ของซานต้าหนูหยิบมาแล้ว
หยิบมาแล้วใช่ไหม
หนูต้องแอบในห้อง เดี๋ยวถ้าพร้อมนะพี่นับ1 2 3ถ้าพี่นับ1 2 3นะ ไปขวาไป แอบใต้โต๊ะแอบใต้โต๊ะ
ทันไหมเนี่ย
เออ โอ้โห เขาขึ้นไปบนโต๊ะเลยเมื่อกี้
เจอเหรอโมเซ่เจอ
โมเซ่ตายแต่หนูไม่ตายมันขึ้นบนโต๊ะ ได้แล้ว X2L
ก็ให้ไปคุยกับเอลอีกรอบนึง
เอว
อุ้ยโดน
ออกมานี่ ตามมา ใช่
แอบใต้โต๊ะกันหรือยัง
แอบแล้ว
คุยกับเอลก่อน thank you for การซ่อมนั้นนะขอบคุณมากแล้วก็ help พวกเราออกมา
หาของเล่น
ของเล่น19ชิ้น
งานนี้ของเล่น
เจอแล้ว เจอ3ชิ้น แอบไปด้วยนะระวังด้วย
โดนได้ไง
เจอเหรอ
แล้ว
โดนได้ไง
เจอแล้ว7ชิ้น พยายามหาที่แอบให้ดีนะ
กอดกันหน่อยสิกอดกันนิดนึง
มันลงมาชั้นล่างแล้วนะป๊า
แล้วค่ะ ตอนใต้นี้ก่อน
นี
เจอ 9ชิ้นขาดอีก10ชิ้น
่ แง่
ร้ายมากเลยเจ้ายักษ์ตัวเนี้ย เอ้ามันเห็น
โอ้ยได้
โอ้ยโดน <gasps> ไม่จับพี่แม็ปซี่
มันตามมา
แอบอยู่เลยอ่ะ โอเคเจอตัวนี้
จุ๊บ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  ไอ้ตัว
เนียน
โอ้โหมันเห็นอีกแล้ว ซ่อนใต้โต๊ะก่อน โอ้ย ใจเย็นเพื่อน
เออเดี๋ยว
มันอยู่ข้างนอกนะอ่ะเดินเข้าไปข้างในละ
มันเจอ ไม่โดน
อุ้ยเอาอีกแล้วอะอะไรเนี่ยเพื่อน
เดี๋ยวจะเขาไปหยิบตุ๊กตา ไม่ไหวแล้ว อ้าวมีคนหยิบตุ๊กตาไปเหรอ
หยิบไปแล้ว อ้าวพี่แม็ปซี่สวัสดี โอ้ยมาแล้วพี่แม็ปซี่
ตรงนี้พอหนีได้อยู่ ถ้ามันตามมานะ
อุ้ยมันตามพี่แม็ปซี่ไปที่บันไดหนีทันไหมพี่แม็ปซี่
โอ้โห มันทะลุอ่ะ
รู้เลยใช่ไหม
ทะลุอ่ะ ทะลุแบบนี้แล้ว เราก็ต้องช่วยมันก่อนที่จะ
หลบใต้โต๊ะนี่ช่วยได้นะครับ
ตุ๊กตาแล้วรัวๆเลย
13ตัวแล้ว13ชิ้นแล้ว ชั้นบนเก็บหมดหรือยัง พี่แม็ปซี่ มาซ่อนตัวก่อน โอ้ย นี่เจออีกอันนึง โอเค15ชิ้นแล้ว
ว่าหนู
นี่ไง พี่โมเซ่
ว้ายมันมาจากไหนอ่ะ
หลบหลบพี่โมเซ่หลบก่อน
เฮ้ยมัน warp ได้เหรอ
คืออะไร
มันวาร์ปเหรอ
ผีเมื่อกี้มัน warp ได้เหรอ เห็นอยู่ๆมันก็มา
พี่โมเซ่หลบ
คือกำลังเดินไปแล้วมันก็แวบมา
ระวังด้วย พี่โมเซ่หลบ หลบไว้มันทำอะไรไม่ได้ มันปีนขึ้นนั้นด้วยนะ ขึ้นเปียโนด้วยเมื่อกี้
เดี๋ยว
<laughs> พี่โมเซ่อย่าไป อยู่ชั้นล่างกัน กำลังอยากจะขึ้นไปข้างบน เหลือแค่3ชิ้นเองอะ ดูดีร้ายจริงเลยอะ
มันปีนโต๊ะ
โอ้
นี่เจอแล้วชิ้นที่18เจอแล้ว
มา
ไหนมันอยู่ตรงไหนอะ พี่เอฟซี่ระวังด้วยมันอยู่ตรงนั้นแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห
ปีนโต๊ะเป็นใช่ไหม
โอ้ย โอ้ยมันปีนได้จริงๆด้วยอ่ะ มันปีนโต๊ะได้
งั้นหนูเก็บแล้ว
อันนี้ไอเทมใช่ที่ว่าไปในนั่น
ขาดตุ๊กตาตัวเดียวอยู่ไหนอะ
ใช่ ขาดตุ๊กตาตัวเดียว
ว้า
เอ้ามันเห็น <laughs> พี่โมเซ่โดนใช่ไหม
เลย
ขาดอีกชิ้นเดียวอ่ะ
เอ๊ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
I'm dreaming of a white Christmas,
เจ้ายักษ์ นี่ร้ายอ่ะ
just like the ones we used to know.
ว้า
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว อยู่ที่ห้องนอน
วไปคุยกับเอลอีกครั้ง
ใช่คุยกับเอ็กอีกรอบนึง
Sleigh bells in the snow.
บาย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 
อึ๊บ
ว้ายติดรถแค่นิดเดียวพี่เขาวิ่งเร็วจัง
Why
โอ๊ยมันลงไปชั้นล่างบ่อยจัง
ใช่มันลงมาชั้นล่างบ่อย คุยกับเอลก่อน โอ้ย เราทำได้ เราหาของเล่นได้หมดเลย อ๋อ ให้ขโมยกุญแจ แคมปัส for ป้องเพื่อที่จะปล่อยให้ซันต้าเป็นอิสระ
แล้วมาจากตรงไหน
ตรงเอวเขาไม่นี่
แคมปัส
เฮ้ยเหมือนตรงเอวของเคปัสมันนี่แฮะ
ใช่ไหม
เห็นทองเงินเงินทองทองอะ เฮ้ย
มาใต้ดิน
ว้าย
มาแล้วมาแล้ว ได้แล้ว ได้กุญแจมาแล้วแน่เลย
ไม่ได้เลย
ได้แล้ว
มันหยิบไม่ได้หนูหยิบไม่ได้
นี่เราคุยกับเอลแล้วซันต้า อุ้ยซันต้าออกมาแล้ว
Merry Christmas.
Merry Christmas โอ้ไม่ต้องมา Merry มาก รีบๆเลย <laughs> จัดการตัวยักษ์ตัวนี้ให้ได้ ซันต้าช่วยด้วย อ๋อ จบแล้ว Christmas Town นะครับ The Mimic จบแล้วนะครับ ก็คือเราเนี่ยครับหาของเล่น แล้วก็ตอนแรกก็คือต้อง repair ชิ้นส่วนก่อนนะครับ ให้สำเร็จ แล้วก็มาขโมยก็คือหาของเล่นนะครับ ของเล่นที่หายไป แล้วก็มาขโมยกุญแจนะครับ อันดับที่ 3 คือการขโมยกุญแจจากเจ้ายักษ์นั่น เพื่อที่จะปลดปล่อยซันต้าให้เป็นอิสระ จบแล้วนะครับ แล้วซันต้าก็คือหนีออกไปประมาณนั้นนะครับ ผมว่าบ้านหลังนี้น่าจะเป็นของยักษ์นี่แหละครับ แต่ว่ามันจับตัวซันต้ากับเอลไว้ แล้วมันก็เอาของเล่นที่ซันต้าจะเอาไปแจกเอามาวางไว้ตามบ้านของตัวเองอะครับ เหมือนกับว่ากระจายกระจายให้เราค้นหา โอเคครับ จบแล้วนะครับ Christmas Town สำหรับเกม Mimic นะครับ ใน Roblox วันนี้พี่แมสซี่พี่โมเซ่ก็วิ่งกันสนุกสนานกันเลย ผมก็โดนล่าไปหลายรอบเลย หลบใต้โต๊ะก็ไม่รอดนะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ